ขอโอกาส พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่อง รายละเอียดของสังขาร นัยยะที่สอง ข้าแต่พระแม่เจ้า ก็สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไร อาวุโสวิสาขะ สังขารทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือ กายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขาร ข้าแต่พระแม่เจ้า ก็กายสังขารเป็นอย่างไร วจีสังขารเป็นอย่างไร จิตตสังขารเป็นอย่างไร อาวุโสวิสาขะ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเป็นกายสังขาร วิตกและวิจารเป็นวจีสังขาร สัญญาและเวทนาเป็นจิตตสังขาร ข้าแต่พระแม่เจ้า ก็เพราะเหตุอะไร ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก จึงเป็นกายสังขาร เพราะเหตุอะไร วิตกและวิจาร จึงเป็นวจีสังขาร เพราะเหตุอะไร สัญญาและเวทนาจึงเป็นจิตตสังขาร อาวุโสวิสาขะ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเหล่านี้ เป็นธรรมมีในกายเนื่องด้วยกาย ดังนั้น จึงเป็นกายสังขาร บุคคลย่อมคิดย่อมพิจารณาก่อนจึงเปล่งวาจา ดังนั้น วิตกและวิจารจึงเป็นวจีสังขาร สัญญาและเวทนา เป็นธรรมมีในจิตเนื่องด้วยจิตดังนั้น สัญญาและเวทนาจึงเป็นจิตตสังขาร ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราจักเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดดังนี้ นี้แลเป็นพระวาจาที่ตรัสครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า